สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับ พบกับผมเสือลายไทยอีกคลิปนะครับ มาต่อกันเลยครับ ปั้นดอกพุตานต่อนะครับ คลิปนี้ถ่ายใกล้ๆนะครับ เห็นชัดๆกันเลย จากที่ได้ บอกไว้นะครับว่าจะมาปั้นดอกพุตานต่อ พอดีหยุดไป ฉีดวัคซีนมาครับ ก็เลย เว้นไป2 วัน เมื่อวานว่าจะ ทำคลิปไม่ทันปั้นไปปั้นมาเพลิน ดูเวลาเอา เย็นซะแล้ว ไม่ทัน วันนี้มาทำคลิปต่อให้นะครับ ชมกันเลยครับ เหมือนเดิมครับ ทากาวลาเท็กซ์ครับผม ลาเท็กซ์เลย สำหรับ ท่านใดที่ดูประจำนะครับ ผมว่าน่าจะทำเป็น แล้วครับ เพราะมันไม่มีอะไรมากนะครับ มันก็ เครื่องมือมีไม่กี่อย่าง ก็ทำก็ไม่ต่างกันมากนะครับ แต่ละงานก็คล้ายๆกัน เพราะแถวภาคแต่ละภาค ที่ท่านอาศัยอยู่นะครับ ที่ได้อาศัยอยู่ก็ ลายก็จะไม่ต่างกันมากนะครับ จะออกมาคล้ายๆกัน วัดก็จะชอบ คล้ายๆกันนะครับ อย่าง แถวที่ผมอยู่น้ำนนทบุรีก็แต่ละวัดก็ จะประมาณนี้ครับ ดอกพุตาน ลายกระหนก จะเป็นหลักนะครับ ไม่ได้เน้นอะไรมากมายนะครับ ทำไม่ยากครับถ้าดูประจำนะครับ ถ้าติดตามผมมาตั้งแต่แรกนะครับ ป้ายปูนนะครับ เพื่อการยึดเกาะที่ดีนะครับ ทากาวนี่ข้อดีคือ จะทำให้ปูนนะครับ ปูนตำเราเนี่ย ไม่แห้งเร็วจนเกินไปนะครับ แล้วก็เพิ่มการยึดเกาะ เวลาเราป้ายปูนเนี่ย มันก็จะยึดเกาะ ดียิ่งขึ้นนะครับ ป้ายไปก่อนเลย ท่านใดไม่เข้าใจอะไร หรืออยากให้ทำอะไรเพิ่มเติมให้ดูนะครับทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้ครับ แล้วก็ หรือถ้า จะสอบถามอะไรละเอียด กว่าเดิมนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ผมหรือว่าเมมเบอร์ผมเข้าไป ผมตั้งค่าเป็นเพิ่มเพื่อนอัตโนมัตินะครับมันก็จะ เด้งขึ้นทันทีเลยครับว่า เป็นเพื่อนเลยนะครับ ก็โทรมาหรือทักมา แล้วผมจะมาตอบให้นะครับเวลาว่างเย็นๆครับ เย็นๆหรือว่าดึกๆนะครับ <laughs> ไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับ ปั้นเส้นนะครับ ปั้นเส้นเนี่ยต้องฝึกนะครับ ต้องฝึกเนี่ยปั้นเส้นเนี่ยเส้นมันจะเท่ากันนะครับต้องฝึก อย่างนี้เลยนะครับเนี่ย ดอกพุตานนี่ผม ปั้นเป็น ร้อย นับร้อยแล้วครับดอกกว่าจะปั้นเป็นนะครับก็ทำไปเรื่อยครับ ทีแรกดอกมันจะไม่ค่อยอยู่นะครับเพราะว่า เราปั้นมันเวลาเราหัดใหม่ๆมันจะช้านะครับแล้วปูนเนี่ยมันจะแห้งก่อนพอแห้งก่อนเนี่ยพอเราใส่ไอ้ ดอกที่อยู่ตรงกลางครับมันชอบหลุด มันจะร่วงมาข้างล่างครับ ผมไปเรื่อยครับ เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายค่อยดูครับ ผมปั้นมาเป็นร้อยดอกนะครับยังหลุดอยู่เลยนะครับมันต้องใช้ความพยายามมากครับ ในการ ทำงานปั้นแบบนี้ครับปั้นสดเนี่ย เพราะว่ามันเติมไม่ได้ครับปั้นเสร็จก็ต้องปล่อยเลยครับอย่าง เช่นใบไม้เนี่ยครับ พอปั้นเสร็จเราจะมาเติมไม่ได้นะครับมันจะเป็นปูนคนละเนื้อคนละชั้นทันทีมองไปรู้เลยว่า เอามาเสริมที่หลังมัน ไม่ใช่งานไม่ชิ้น แบบไม่ใช่งานชิ้นเดียวกันนะพูดง่ายๆเป็นงานซ่อมเนี่ยเรารู้เลย แบ่งนะครับ เพื่อความแม่นยำแบ่งนะครับ แบ่งกลางเลยนะครับ แบ่งกลางนี้เลย เพื่อการง่ายกับการทำงานของเรานะครับ เนี่ยเวลาจะ เขียนลายจะปั้นก็คล้ายๆกันครับ เนี่ยเวลาจะแกะลายดินน้ำมันครับก็จะทำแบบนี้เหมือนกันครับ แบ่งนี้เลย รับชมเป็นวิทยาทานนะครับ แล้วแต่จะใส่กี่ชั้นก็ได้นะครับ ดอกเล็กชั้นเดียวก็ได้ ดอกใหญ่ๆก็ใส่กี่ชั้นก็ได้ให้ดูให้มันสวยงามนะครับ ผมทำให้เป็นวิทยาทานนะครับ ไปปรับใช้ได้เลยครับ ชอบแบบไหนก็ ปรับใช้เพิ่มเติมได้เลยครับ เหมือนทุกคลิปนะครับ ที่ผมเคยพูดไว้บ่อยๆนะครับ ผมก็พูดเหมือนเดิม ใครที่อยากสอบถามได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะครับ คิดว่าผมเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องอะไรก็ได้นะครับ ถ้าชมประจำแล้วจะ น่าจะ ชินกันแล้วนะครับ <laughs> คุ้นเคยกันแล้ว ผมไม่ห่วงแล้วครับวิชา ตายไปก็ไปไม่ได้ครับ อยากสอบถามผมตอบให้หมดทุกคนนะครับ ถ้าจะให้ดีก็ทักแชทมาครับ หรือโทรมาก็ได้ ผมไม่ได้เสียค่า วิชาค่าเล่าเรียนมาครับ ผมทำไว้เพื่อเป็นประโยชน์นะครับ แต่คนที่เพิ่งเข้ามารับชม หลายๆปีนะครับ เพราะว่ามัน ก็ยังอยู่ใน YouTube ไปนานๆนะครับ เพราะผมนี่ไม่รู้อีกกี่วันกี่เดือนกี่ปีก็ตายไปแล้วครับ แต่คลิปนี้ก็จะอยู่เป็นประโยชน์เป็นวิทยาทานนะครับ ไปอีกนานเลย อย่างน้อยๆก็มีคน คิดถึงพูดถึงบ้างนะครับ <laughs> ไม่ได้คิดอะไรมากมาย ประมาณนี้ครับ ท่านใดที่เก่งแล้วก็ผ่านๆได้นะครับ ไม่ค่อยมีหรอกครับคนที่จะมาทำเหมือนผมนะครับ ใครที่ไม่มีเวลาได้เรียนนะครับไม่มีโอกาสได้เรียนก็ ดูได้เลยครับสอบถามได้เลยผมตอบให้ทุกคนครับ เบอร์ผมนะครับสำหรับคนที่ เพิ่งเข้ามานะครับเข้ามาชมนะครับ 0813822389 นะครับ 0813822389 นะครับ ชั้นแรกนะครับ ชั้นแรกผ่านไป ประมาณนี้ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็ต้องให้เขา มานั่นแหละ
งานปั้นปูนสดต้องแข่งกับเวลานะครับไม่งั้นแห้งก่อน ยิ่งแดดแรงๆนี่โอ้โหพักเดียวครับมีลมโกกหน่อยนะ ไม่กี่นาทีก็แห้งแล้วครับถ้ามีลมโกกๆแล้วก็อากาศมัน ร้อนๆเนี่ยครับพักเดียวหน้าปูนแห้งหมด ต้องเอาให้ทันนะครับ นี่มันเป็นหน้าฝนอยู่ หน้าปูนก็จะแห้งช้าก็จะทำงานง่ายครับ สำหรับปูนปั้นนะครับ นี่นะครับ ของผมก็จะประมาณนี้นะครับดอกพุตานผม นี่เลย ชั้นแรกผ่านไปนะครับ ชั้นที่สองนะครับ มาก็ ชั้นที่สองนี่เรา จะทำ ครึ่งหนึ่งของกลีบแรกนะครับกลีบชั้นแรก ระหว่าง ร่องที่ขีดระหว่างกลางดอกนะครับ ให้อยู่ตรงกลางพอดีเลยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลย เราก็ปั้นเป็น แบบเราก็คลึงเป็นทรงหยดน้ำนะครับแต่ว่า เราจะหันทางแหลมเนี่ย นะครับเนี่ย เราต้องฝึก ตัวนี้ก่อนนะครับ ไอหยดน้ำหรือว่าตาอ้อยเนี่ยครับ ต้องฝึกทำตัวนี้ก่อนเนี่ยลายทุกตัวเนี่ยจะออกมาจากตัวนี้นะครับ แทบทั้งหมด แต่เถาอะเถาจะออกเป็นเส้นออกจากเส้นมาครับอะไรเงี้ย ครับ ประมาณนี้ครับต้องฝึก อันนี้ก่อน ผมเคยพูดไปแล้วครับ คนที่ ทำงานด้วยกันนะครับฝึกปั้นมา เขาฝึกทำ หยดน้ำเนี่ยครับไม่ได้นะครับ เขาฝึกเท่าไหร่ก็ไม่ได้นะครับเขาก็เลยไม่ปั้นนะครับถอดใจเขาบอกทำยากนะครับ เนี่ยหยดน้ำเนี่ยไม่ใช่ทำได้ง่ายๆนะครับเนี่ยให้มันเป็นรูปหยดน้ำอย่างเงี้ยครับ ถ้าใช้เวลาฝึก <coughs> ใจไม่รักจริงๆเนี่ย ถอดใจหมดแล้วครับ ใครมองเหมือนจะง่ายๆพอลองฝึกจริงๆแล้วนี่แบบ ไม่ได้สักทีครับใจ มันก็ไม่มีความรักในทางนี้ด้วยฮะแค่เห็นคนอื่นเขาทำก็อยากจะทำมั่งแต่ สุดท้ายก็ถอดใจครับไปไม่ได้ งานทุกอย่างครับ ถ้าเราไม่รักไม่ชอบแล้ว พอทำออกมาก็ไม่ดีครับ เราไม่ได้ทำแค่ให้มันเสร็จๆให้มันผ่านมือ ในงานที่ผมทำเนี่ย ผมจะตั้งใจทุกชิ้นนะครับ ผมไม่ค่อยคำนึงถึงราคาเท่าไหร่ราคาเขาว่ากันทีหลังถ้าผมรับแล้วเนี่ย ผมก็จะทำมันเต็มที่ครับ คือไม่รับก็ไม่รับตั้งแต่แรกนะครับ สำหรับผมนะ ผมไม่ได้คำนึงเรื่องขาดทุนเรื่องกำไรครับถ้าผมรับแล้ว รับก็คือรับครับทำให้เสร็จทำให้ดีนะครับ อย่างพวกปลาพวกสิงครับที่ผมได้ทำมาก่อนนะครับที่เคยลงคลิปไปแล้วลงใน YouTube ลงใน เฟซอะไรครับ นั่นก็ ไม่ได้แพงนะครับผมรับ แค่ตัวละ 2,000 เองนะครับ บอกราคาเลยก็ได้ครับ แต่ถ้าผมทำเต็มที่จริงครับ ชั้นที่2ครับ เรียบร้อยนะครับ ต้องปั้นทีละกีบอย่างนี้เลยนะครับงานปั้น ก็จะเสร็จแต่ละดอกนะครับวันหนึ่งได้ไม่กี่ดอกหรอก ยังไงก็ได้นะครับไอ้พวกกีบพวกไอ้บาพวกอะไรเนี่ย มันเป็นงานศิลปะครับมันเป็นงานแบบ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับสำหรับผมเนี่ยมัน แล้วแต่ช่างแล้วแต่จินตนาการนะครับ บางคนก็ ดอกพุตานเขาก็จะ ที่กีบมันนะครับเขาจะ ยักตรงกลางครับบางคนก็จะยักแบบนี้เลยเนี่ย ได้หมดครับยังไงก็ได้แต่ผม ก็จะอีกแบบนึงครับแบบนี้ครับที่ผมทำอยู่ให้ดูตอนนี้นะครับ ผมก็จะแหวก2นะครับ ใช้ตะปูก็ได้นะครับเนี่ย ช่วยนะครับ เพื่อความอ่อนช้อยและงดงามยิ่งขึ้นนะครับ ประมาณนี้ ครับผม แล้วก็ อันนี้นะครับที่ผมพูดเบื้องต้นนะครับว่าเนี่ยถ้าทำไม่เสร็จถ้าทำเสร็จ ช้านะครับไม่ทันเวลาอะไรเงี้ย แล้วมันอะ จะชอบหลุดไอ้ตรงนี้เลยครับที่ผมบอกทำไปเลย100 ดอกแล้ว แต่ยังหลุดอยู่นะครับยังหลุดยังร่วงอยู่นะครับ นี่นะครับตรงกลาง นี่เลยครับ ปูนนี้มันเป็นปูนเนื้อละเอียดอยู่แล้วนะครับ เนี่ย สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักปูนปั้นปูนตำนะครับปูนตำเพชรบุรีเนี่ย มันเป็นปูนเนื้อละเอียดอยู่แล้วครับเนี่ยเราแค่เอาเกียงนะครับ ปาดหน้าทีเดียวก็เนียนนะครับอย่างขัดมันเลยครับ เกียงนี่ต้องแช่น้ำไว้ตลอดเวลานะครับเวลาใช้งานนะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับคือเรา วางปุ๊บเนี่ยเราต้อง เอาวางจุ่มลงในถังน้ำทันทีเลยนะครับ นี่คือ แนะนำสำหรับ คนที่กำลังจะหัดนะครับคนที่ยังไม่เคยนะครับ บางคนที่สอบถามมาว่า ทำไมปั้นแล้วไม่เนียนเลยก็คือ เราต้องใช้เกียงแบบนี้นะครับ มันถึงจะเนียนนะครับ ต้องมีเกียงปั้นโดยเฉพาะนะครับ เนี่ยมันจะเข้ารูปมันตามงานที่เราชิ้นงานที่เราทำ นะครับ มันจะไปได้ทุกซอกเพราะว่ามันมีหลายขนาดนะครับ เราปั้นลายเล็กงานเล็กเราก็ใช้เกียงอันเล็กนะครับเราปั้น ลายใหญ่งานใหญ่เราก็ใช้เกียงอันใหญ่ มันจะได้ทรงนะครับงานมันก็จะ เราจะใช้เกียงเนี่ย เข้าไปได้ทุกซอกนะครับแล้ว งานมันจะเนียนนะครับงานมันจะเนียน เนี่ยครับแบบนี้นะครับ มันจะงานเราจะไม่หยาบนะครับมองดูมันจะเรียบร้อย แบบนี้นะครับ ทำไงก็ได้นะครับ ให้ดอกตรงกลางเนี่ย เราจะวนก็ได้ครับใช้เกียงวน หรือเราจะจิ้มแบบนี้นะครับก็ได้นะครับเนี่ย ใช้ตะปูจิ้มเลย เนี่ยเพิ่มรายละเอียดเข้าไปอีกนะครับ ครับผม คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็ คอมเมนต์ไว้หรือว่าโทรมาที่เบอร์ผมได้เลยนะครับ คลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผม จะมาปั้นอะไรให้ดูอีก เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ หรือว่า จะมาปั้น นกนะครับ เผื่อปั้นนกจะทำคลิปให้ดูอีกทีนะครับเผื่อนะครับ อันนี้ยังไม่แน่ใจ นะครับ จะออกมายังไงนะครับคอยดูนี่กระรอกก็ มีกระรอก4ตัวนะครับหน้านี้อันนี้ตัวหนึ่ง ข้างละ2นะครับเนี่ยครับ ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ